เก็บจ้าเก็บ อืมจังไปปาดตีนอยู่เถียงเนาะลูกเนาะ อืม เอาไปน้ำน้ำแล้ว <laughs>
เก็บไปกับจ้า
เปื่อยถิ่มได้นี่ถ้าบ่มาเห็นนี่ โอ้ย
เป็นตัวทอง
กำลังงาม
นี่ก็เห็นว่ะ
<laughs> นี่จ้ะ กินตาดีเนาะ บ่คือว่าอาเด้
ว่าว่าตาดี
เออ
ที่เขาเห็นดอกนึงเขาเลยย่างลงมา
อืม
เห็นเลยหลายดอก
อืม
แต่หันกันเนาะ
นี่ เอ้า
นั่นแม่
อืมเบิ่งในน้ำตกนี่ โอ้ นี่
ไอ้ดอกน้อย
อืม
ดอกนึง
โอ้ยหักจ่อย
ฮะ
อืม
ดอก
อืม
ดอกจิ้วจิ้ว
ดอกจิ้วจิ้ว ไปหาอีกลูก
หาอีกอู้ได้หลายเลย
เบิ่งแม่สิเบิ่งทางนี้แบบร้ายแล้วบ่ลูก
อ่ะ เดี๋ยวหาซอย
เออ ออกในเงาอยู่ค่ะเนาะ หาเบิ่งหาเบิ่ง
น้ำเต็ม
น้ำเต็มสวนเฮาแล้วจ้ะ
เฮ้ยบักหอย
ไปยายใส่น้ำคือคักแน่แท้ <laughs> เอ้ย ใช่ล่ะ หาปูหาปลาตัวมาหอดแล้วอุ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่งลูกหวก
บักท่าน
เบิ่งฟังเสียงอึ่งเสียงเขียด เขียดตะปาดเขียดอีโมเขียดน้อยห้องมื้อนั้นแหมมันเป็นโตแล้ว พ่อใหญ่ไส้หัวหยางละแนวนี่คือหลายคักแท้ ตัวดำๆนี่หัวขี้ขันขากบ่ หัวหยัง บ่
เฮ้ยออกมา
โอ้ หัวอึ่งเนาะ หัวอึ่งกับหัวเขียดนี่ หัวเขียดตะปาด นี่นี่นาแนวนี่สี่เหลี่ยมนี่คือว่าหัวเขียดตะปาด หลายโพดหวกแต่ว่ายามเป็นโตมาบ่เห็นเลยล่ะ ไปพยายามตรงเบิ่ง
ยามตรง
เออนั่นนี่ตรงเฮานี่ปลาบ่
ไปหาตรงยามตรง
อู้ ได้ของง่ายมากสิมายามตรงได้น่ะ <laughs> อู้ยบักม่วงสุกเอเล่เลยเนาะ โพ่นลูกหน่อยเพิ่น แดงเอ้ย <laughs> เอาผู้นึงถือของได้ละลูก
เตรียมโต
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งสิหาให้แม่กินได้บ่เป็นบ่าวล่ะ ฮะเฮ็ดแนวใดเนาะ
เจ้าเลย เดี๋ยวนี้ก่อน
เอาเบิ่ง
โอ้ย
ปลาหยังอะลูก
โอ้ยปลาปลา
ฮึ
ปลายัง
ฮึ
คอ
ฮึ
คอ
ฮึเอาแนวใดเนาะบาดนี้
ไปก่อน หนูแล้วมั้ง
ไล่ไปไล่ไป
ตัวน้อย ตัวน้อยวิ่งเป็นไงคน
เอ้ย
จะเห็น
บ่ได้ซ้ำออกจ้อยบ่ได้จ้อยหลุดมือยังวะ โอ้ยเปียกเบิดเอ้าเบิ่งบักอ้ายสิได้บ่ตัวน้อย
แล้วนี่ละเขาว่า
อุ้ยไข่แกปีก
ต้มปลาใส่ไข่มดแดงอู้ไข่ยังมีอยู่ตัวนี้พ่อใหญ่ใส่
อู้มันก็มีถุงย่าม
โอ้ยก็บ่แย่มาอัน ก้อยแน่เนาะ <laughs> ก้อยบ่อยากแย่ก้อยออกฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยามนี้กินเห็ดจ้ะเห็ดละโงกเห็ดเพาะ เห็ดทานตัวนี้แกงบ่ขม ตัวนี้เห็ดโขม
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง
<laughs> เออ ไม่มีเลยบ่ลูกเออบ่มีก็บ่เป็นหยัง เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ เก็บผักมาใส่แกงเห็ดล้างเห็ดแล้วแล้ว ท่านว่าถ้าคมเบอร์แม่เมงนี่คือแห้งในท่านว่านี่ <laughs> เนาะวินเนาะ <laughs> อู้หยอดงามหอดยามเพิ่นกับเขากันปัดยังเลยได้นี่เห็ดกับผักติ๋วนี่ <laughs> ฝนตกเศร้าไหมจ้ะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เกินไปปีนี้ นอนจุยเลยว่ามาวิน เก็บเอาติละบักหอยมาตืมกันนั่นวินว่า ผักอีตู เด็ดยอดออกให้เพิ่นแตก
ไอตู
เออ แตกยอดแล้วบัดนี้ ไปใส่เก็บผักไปให้ปลาแล้ว มันแม่นออกสาเบิดแล้วบ่พะยใส่ปลา น้ำเต็มแล้ว ปลาคอออกหลายอยู่ แกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดสุกแล้วใส่ผักอีตูหอมๆจ้ะ ในถ้วยหนึ่งสด หอนๆ ได้ต้มปลาแกงเห็ดรวมแล้วก็แกงไก่ใส่เส้นจ้ะมามากินนำกัน เอิ้นท่านผู้ชมแน่มาวิน
มากินข้าวน้ำกัน
เออ ท่านว่าเด้
กินข้าวน้ำกัน
เก็บผลไม้ไปนำก่อนหมากสับปะรด
สีเหลือง
เออ
เป็นเป็นอย่างบัดทันดิสุก
นี่เฮาได้แนวต่อไปอีกเด้นี่เป็นสามต้นพุ่นเด้ เอ๊ะ <laughs> ย่านมันบาดมือ หน่วยใหญ่ดีแห้งจ้ะ เออ นี่ นี่ หนึ่งสองสาม เฮาได้ขยายไปอีกสามต้น ไปปลูกอยู่ในบ้าน ไป นั่น สวยงามบ่ อุ้ยนี่
นี่มันเฒ่าบ่ เกือบบ่ ไปฮอดไสบ่กูมีตา เกือบเฒ่าบ่ได้
อืม นุ่มๆอยู่ งามดี เป็นเงาเลย
โอ้ ยดอกคือใหญ่แต่แม่นบ่
ดอกเท้านี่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 ดอกน้อยๆมันนี่นี่
บ่
นี่ ดอกสีม่วงเลย เก็บเอาสิ หนึ่งดอก โอ้ยงามแฮง กำลังงามๆแต่ว่าหัวหลุดไว้เนาะ มันพลอยมันกรอบ ผลงานวันนี้จ้าเช้ามื้อนี้ฝนตกห่ำจ่อยมาเทเลยค่ะ <laughs> เห็ดขม เห็ดละโงกหน่อยนำอยู่ นะ ล้างแล้วก็ต้มแช่ตู้ไว้